สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง ประเทศสิงคโปร์สามารถพัฒนาตัวเองจากเดิมที่เป็นเพียงเกาะเล็กๆสำหรับหลบมรสุมของบรรดาชาวประมงและเหล่าโจรสลัดให้ก้าวไปสู่ประเทศที่มีความทันสมัยและได้ชื่อว่าพัฒนาแล้วภายในเวลาไม่ถึง ห้าสิบ ปี ปัจจุบันประเทศสิงคโปร์อยู่ในอันดับต้นๆของโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและความโปร่งใสในการบริหารบ้านเมืองโดยใช้หลักธรรมาภิบาลทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแต่ในอีกด้านหนึ่งประชากรที่นี่ก็ต้องแบกรับความกดดันอย่างมหาศาลซึ่งมาจากการแข่งขันอันเนื่องมาจากภาวะค่าครองชีพสูงจนมีคำพูดที่ว่าถ้าไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่คุณก็จะต้องทำงานไปจนตายคดีที่เราจะนำเสนอในวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนสภาพวิถีชีวิตที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนของคนในประเทศนี้โดยสิ่งที่ทำให้ครอบครัวหนึ่งที่กำลังก่อร่างสร้างตัวต้องประสบกับชะตากรรมที่โหดร้ายกับกิเลสที่อยู่ในจิตใจอันเปราะบางของมนุษย์เหล่านั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ในเช้าวันหนึ่งได้มีกลิ่นเหม็นไหม้แปลกๆลอยออกมาจากบ้านแบบอพาร์ตเมนต์ของครอบครัวหนึ่งซึ่งแรกๆได้ทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกกังวลใจเล็กน้อยแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครให้ความสนใจมากนักเพราะคิดว่าเจ้าของบ้านอาจกำลังปรุงอาหารบางอย่างที่พวกเขาไม่คุ้นเคยกับกลิ่นของมันแต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังกลิ่นที่โชยออกมาจากครัวบ้านหลังดังกล่าวนั้นจะกลายเป็นเรื่องราวที่น่าตกตะลึงและน่าสังเวชใจอย่างที่สุดเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือปีคศสองพันสิบเจ็ด เมื่อนายชุงมุนเชงหรือนายกอดอนพี่ชายของนางชุนเปยชานหรือนางเปยชานเนื่องจากเขาพบว่าน้องสาวของเขาไม่ได้มาร่วมมื้ออาหารเย็นตามที่นัดกันไว้ด้วยความสงสัยเขาจึงได้ไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์แต่เมื่อยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องเขาก็ได้กลิ่นเหมือนอะไรบางอย่างที่ถูกเผาไหม้หลังจากที่เคาะประตูแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับเขาจึงได้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจในทันทีเมื่อตำรวจและหน่วยดับเพลิงได้รับรายงานเหตุไฟไหม้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งบนถนนวูดแลนด์ไดรฟ์ ห้าสิบสอง จึงได้รีบรุดมายังที่เกิดเหตุเพื่อทำการตรวจสอบและลงมือสืบสวนในทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงก็พบว่าห้องที่ต้องสงสัยว่าอาจเกิดเพลิงไหม้อยู่บนชั้นหกของอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวแต่เมื่อตรวจสอบภายนอกบริเวณก็พบว่าไม่มีควันออกมาจากอพาร์ตเมนต์และสัญญาณเตือนไฟที่ติดตั้งอยู่ในตัวอาคารก็ไม่ได้ทำงานหรือส่งเสียงเตือนแต่อย่างใด ซึ่งเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้เล่าว่าเธอได้กลิ่นเหม็นออกมาจากบ้านของนางเปยชานเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากเจ้าของบ้านดูเหมือนจะยังใช้ชีวิตตามปกติเธอจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรตำรวจและนายกอร์ดอนพี่ชายของนางเปยชานจึงได้บุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่น่าสงสัยทันทีนายกอร์ดอนตะโกนถามหาน้องสาวของเขาด้วยเสียงอันดังแต่แล้วในขณะนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งเขาได้วิ่งสวนออกมาเพื่อพยายามหลบหนีตำรวจจึงได้เข้าจับกุมตัวชายคนนั้นอย่างรวดเร็วและสามารถระบุชื่อของเขาได้ในเวลาต่อมาว่าเขาก็คือนายเตียวกิมเฮงหรือนายเอริกเจ้าของบ้านซึ่งเป็นสามีของนางเปยชานเมื่อสัมผัสได้ถึงพฤติกรรมแปลกๆของนายเอริกเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบภายในบ้านที่เกิดเหตุพวกเขาต่างก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นศพที่ถูกไฟไหม้สองศพที่นอนเคียงข้างกันอยู่บนเตียงเนื่องจากศพไม่ได้ถูกทำให้เสียสภาพไปทั้งหมดผู้ให้ข้อมูลและเพื่อนบ้านจึงสามารถระบุได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเธอก็คือนางเปยชานและชีนิงลูกสาววัยสี่ขวบของเธอโดยหญิงผู้เป็นแม่นั้นนอนตะแคงขวาส่วนลูกสาวนอนตะแคงซ้ายอวัยวะส่วนต่างๆบนร่างกายของพวกเธอได้ถูกไฟเผาไหม้อย่างหนักแต่เตียงกลับไม่มีร่องรอยของความเสียหายจากไฟไหม้ตำรวจจึงคาดเดาว่าร่างของเหยื่อทั้งสองได้ถูกเผาไหม้มาจากที่อื่นก่อนที่จะถูกเคลื่อนย้ายมาไว้บนเตียงนอนและสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือเพื่อนบ้านได้รายงานว่านางเปยชานกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองได้หกเดือนตำรวจได้จับกุมตัวนายเอริกและใส่กุญแจมือเขาทันทีในที่เกิดเหตุหลังจากที่ถูกจับกุมนายเอริกได้ยอมรับกับตำรวจว่าเขาได้วางเพลิงเผาห้องนอนและวางแผนที่จะจบชีวิตตัวเองร่วมกับภรรยาและลูกสาวของเขาโดยใช้ยานอนหลับหนึ่งร้อยเมตรเพื่อนบ้านต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากกับคำสารภาพของฆาตกรในร่างสามีจากผลการชันสูตรพลิกศพยืนยันว่านางเปยชานได้ถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิตขณะที่ลูกสาวของเธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการถูกทำร้ายที่บริเวณลำคอจากการสืบสวนพบว่านายเอริกได้ใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านหลังนี้โดยมีศพของคนทั้งสองอยู่ด้วยเป็นเวลานานถึงเก้าวันมาแล้วโดยปล่อยให้ทั้งสองศพค่อยๆเน่าเปื่อยก่อนที่เขาจะจุดไฟเผาเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นเดียวกับครอบครัวได้ให้การว่าพวกเขาไม่ได้เจอนางเปยชายมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วเมื่อซักถามนายเอริกเขาก็มักจะมีข้อแก้ตัวที่น่าเชื่อถือทุกครั้งเพราะเนื่องจากว่าประตูและหน้าต่างบ้านหลังนี้ได้ถูกปิดสนิทมาโดยตลอดดังนั้นทุกคนที่ต้องการจะพบกับนางเปยชานจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเชื่อตามคำบอกของนายเอริกแต่เพียงคนเดียวหลังจากที่นายเอริกถูกจับกุมเขาได้สารภาพต่อหน้าตำรวจว่า หลังจากที่ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาและลูกสาวของตนเองแล้ว เขาก็ได้ทำกับข้าว ฟังเพลงและดูโทรทัศน์ไปตามปกติ โดยทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีศพสองศพอยู่ในบ้านก็ตาม และเพื่อหลบเลี่ยงความผิดทางกฎหมาย นายเอริกได้พยายามทำลายหลักฐานทั้งหมด โดยการเผาร่างภรรยาและลูกสาวของตนเอง แต่แผนการกลับล้มเหลว เพราะเขาไม่สามารถเผาร่างทั้งสองได้ทั้งหมด เขาจึงได้นำศพของภรรยาและลูกสาวกลับมาวางไว้บนเตียง ทางด้านครูใหญ่โรงเรียนอนุบาล ของลูกสาวนายเอริกได้ให้เบาะแสว่า ดูภายนอกครอบครัวนี้ดูมีความสุขมาก พ่อแม่มักจะพาลูกสาวมาโรงเรียน และจับมือกันไว้เสมอ ครูใหญ่เองก็ไม่เคยคิดเลยว่า ครอบครัวที่มีความสุขและน่าชื่นชม จะต้องมาประสบกับโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายเช่นนี้ ครูคนหนึ่งยังจำได้ว่า ก่อนเกิดเหตุฆาตกรรมหนึ่งวัน ทั้งคู่ได้ขับรถมาส่งลูกสาวที่โรงเรียน แต่ผู้เป็นแม่ไม่ได้ก้าวออกมาจากรถ ซึ่งไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน แต่ครูก็ไม่ได้ใส่ใจมากนะ และหลังจากที่เลิกเรียน ก็มีเพียงนายเอริกเท่านั้นที่มารับลูกสาว โดยเขาได้อธิบายว่าภรรยาของเขาไม่สบาย จึงมารับลูกสาวไม่ได้ ซึ่งในตอนนั้นครูได้สังเกตเห็นว่านายเอริกเขาดูเครียดมาก แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ต่อมาในเช้าของวันเกิดเหตุ นายเอริกได้ส่งข้อความถึงครูที่โรงเรียนอนุบาลว่า ลูกสาวของเขาไม่สบาย และอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียน สองถึงสาม วัน ซึ่งครูเองก็ไม่รู้เลยว่า จะไม่มีวันได้พบเด็กนักเรียนคนนี้อีกแล้ว ในระหว่างการสอบสวน ฆาตกรได้สารภาพความผิดของเขาออกมาในทันที โดยเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกเสียใจเลย ที่สังหารภรรยาของตนเอง ตำรวจได้สอบปากคำเขาอย่างหนัก เพื่อค้นหาสาเหตุหลักของเบื้องหลังการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ โดยนายเอริกได้เปิดเผยว่า เขาและภรรยาเธอก็คือ นางเปยชาน ได้รู้จักและรักกันมา ตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนมัธยมปลาย แต่ได้ขาดการติดต่อกันไปหลังจากที่เรียนจบ ต่อมาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งคู่ต่างก็แยกย้ายไปแต่งงานกับคนรักของตนเอง แต่แล้วในวันรวมตัวพบปะอดีตเพื่อนร่วมชั้น นายเอริกและนางเปยชานก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ถ่านไฟเก่าและความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กัน ก็ได้หวนคืนกลับมาอีกครั้ง จึงทำให้ชายหญิงคู่นี้ได้พากันทรยศต่อคู่ชีวิตของตน และตั้งต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แม้จะรู้ว่าทำผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรงก็ตาม กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อภรรยาของนายเอริกจับได้ว่า สามีของเธอนอกใจ เธอจึงได้ตัดสินใจขอหย่ากับเขา ซึ่งนายเอริกก็ได้ยอมรับการตัดสินใจของเธอ และไม่ได้โต้แย้งใดๆ เมื่อนางเปยชานรู้ว่าคนรักเก่าของเธอ ที่ยังมีใจต่อกัน บัดนี้เขามีสถานภาพหย่าร้าง นางเปยชานก็เกิดความต้องการ ที่จะหย่าขาดจากสามีของตนเองเช่นกัน เพื่อสานต่อการแต่งงานที่เธอใฝ่ฝันมานาน กับคู่รักในวัยมัธยมปลายอย่างนายเอริก ซึ่งในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นายเอริกทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ มานานมากกว่า สิบ ปี ในช่วงเวลาที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กำลังเฟื่องฟูสุดขีด รายได้ต่อเดือนของเขาอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่เนื่องจากตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสิงคโปร์ได้ตกต่ำลงอย่างกระทันหัน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงทำให้รายได้ของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว และต้องหางานพาร์ทไทม์เป็นรายได้เสริม ต่อมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนคนหนึ่งได้แนะนำให้เขาทำงานฝ่ายขายที่บริษัทรับตกแต่งภายใน แต่เขาได้รับเงินเดือนเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะลดลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับรายได้ของเขาก่อนหน้านั้น และยังไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัว เฉพาะค่าใช้จ่ายรายเดือนของลูกสาวเพียงคนเดียวก็สูงถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว สองหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่นางเปยชานผู้เป็นภรรยาก็ไม่มีงานทำ และต้องพึ่งพารายได้ของสามีแต่เพียงผู้เดียว นายเอริกต้องอับอายเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ ซึ่งมาทวงหนี้เขาบ่อยครั้ง นอกจากนี้ครอบครัวของเขายังเป็นหนี้ค่าเล่าเรียนชั้นอนุบาลของลูกสาวอีกด้วย แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทำให้เขารู้สึกท้อถอยเป็นอย่างมาก แต่แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้นายเอริกรู้สึกโกรธและขมขื่นมากที่สุดนั่นก็คือ การที่ภรรยาทรยศต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของเขา จนทำให้มองว่าการแต่งงานของเขากับเธอเป็นเรื่องที่น่าละอาย และเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง เพราะเนื่องจากว่าย้อนกลับไปในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในขณะที่นายเอริกกำลังดิ้นรนกับหน้าที่การงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ นายเอริกก็ได้ค้นพบโดยบังเอิญว่า นางเปยชันกำลังใช้สื่อออนไลน์ เป็นช่องทางในการสนทนาส่วนตัวกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ข้อความของพวกเขาคล้ายกับข้อความที่คู่รักส่งถึงกัน เมื่อเขาถามเธอเกี่ยวกับชายคนนั้น นางเปยชันก็ตอบอย่างไม่สะทกสะท้านว่า เป็นเพียงเพื่อนคุยเล่นฆ่าเวลาเท่านั้น แล้วเธอก็ให้สัญญาว่าจะไม่ติดต่อกับชายคนนั้นอีก ในช่วงนั้น แม้ว่าตัวนายเอริกจะไม่ต้องการปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ แต่เขาก็ตัดสินใจมองข้ามมันไปชั่วคราว เพราะนางเปยชานสัญญาณอย่างหนักแน่นว่าจะยุติการติดต่อกับชายคนนั้นทุกช่องทาง ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนว่านางเปยชานจะรักษาสัญญาของเธอ และจะช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงิน แต่การกระทำในเวลาต่อมาของเธอกลับน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก หนึ่งปีกว่าผ่านพ้นไป ในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เย็นวันหนึ่งนายเอริกได้กลับบ้านเร็ว เพราะเนื่องจากนัดหมายงานได้ถูกยกเลิก และเมื่อเขาเข้ามาในบ้าน เขาก็สังเกตเห็นรองเท้าหนังของผู้ชายคู่หนึ่ง ที่ไม่ใช่ของเขา มันถูกถอดวางไว้ที่ทางเข้าห้องนอน เขาจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อก้าวเข้าไปในห้องก็พบว่า ภรรยาของเขานอนอยู่บนเตียง ข้างๆชายหนุ่มแปลกหน้าที่กำลังนอนเปลือยกาย ภาพเบื้องหน้านั้นทำให้นายเอริกโกรธจัดขึ้นมาในทันที และทำให้เขาขาดสติยั้งคิด เขาจึงได้รีบเดินเข้าไปในครัว คว้ามีดทำครัวและบุกเข้าไปในห้องนอนอีกครั้ง ไม่รอช้า ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ได้รีบวิ่งหนีออกจากบ้านของเขาไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่นางเป่ยชานเอง ก็ได้รีบวิ่งไปหาเพื่อนบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งทำให้นายเอริกรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก หลังจากที่สงบสติอารมณ์ลงแล้ว นายเอริกจึงตัดสินใจฟ้องหย่านางเป่ยชาน แต่ถูกเธอปฏิเสธ โดยเธออ้างว่าลูกสาวของพวกเขายังเด็กเกินไป และเธอไม่ต้องการที่จะแต่งงานใหม่ เพราะคิดถึงลูกสาวตัวน้อยคนนี้ นายเอริกไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องละทิ้งความคิดเรื่องการหย่า แต่ถึงกระนั้น เขาก็ไม่ไว้ใจภรรยาของตนเองอีกต่อไป เขาเริ่มติดตามบัญชีโซเชียลมีเดีย และโทรศัพท์มือถือของเธอเป็นประจำ เมื่อเวลาผ่านไป ในขณะที่นายเอริกพยายามลืมเรื่องราวในอดีต ผู้ชายที่นางเปยชานเคยมีความสัมพันธ์ด้วยก่อนหน้านี้ เขาก็ได้ทำการยั่วยุ โดยการส่งดอกไม้มาให้กับนางเปยชาน ทั้งในวันเกิดและวันวาเลนไทน์เพื่อแสดงความรัก นายเอริกรู้สึกโกรธมาก แต่เขาก็ขาดความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับภรรยา เพราะเขากำลังจมอยู่กับกองหนี้สิน และกลัวว่าจะสูญเสียทุกอย่าง หากภรรยาเป็นฝ่ายชิงทิ้งเขาไปเสียก่อน กระทั่งในช่วงเช้าของวันเกิดเหตุ วันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชีหนิงลูกสาวของพวกเขา เธอควรที่จะได้ไปโรงเรียนอนุบาลอย่างมีความสุข แต่นายเอริกปฏิเสธที่จะให้เด็กหญิงไปโรงเรียน เนื่องจากเขากำลังมีปัญหาทางการเงิน และจมอยู่กับความทุกข์ ที่ไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับลูกเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว เขาจึงได้สั่งให้ลูกสาวเปลี่ยนชุดนักเรียนออก แล้วไปนั่งดูโทรทัศน์แทน เหตุการณ์นี้ทำให้นางเป่ยชานโกรธจัด จนหลุดปากออกมาดังๆว่า เธอแต่งงานกับผู้ชายผิดคนจริงๆ เธอเยาะเย้ยและดูถูกสามีของตนเอง ต่อหน้าลูกสาวของพวกเขา โดยเธอบอกให้ลูกสาวมองดูพ่อที่ไร้ค่าคนนี้ให้ดี เพราะเขาไม่มีแม้แต่เงินจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับลูก คำพูดเหล่านี้ทำให้นายเอริกรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงปมปัญหา และความยุ่งยากในชีวิตที่เกิดขึ้น เพราะชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปจริงๆ หลังจากที่แต่งงานกับนางเปยชาน เมื่อได้ยินคำพูดของเธอเช่นนั้น ด้วยความโกรธจัด เขาจึงได้วิ่งไปที่ห้องน้ำ เขาคว้าผ้าขนหนูออกมา และพุ่งเข้าหาภรรยาของตนเองอย่างบ้าคลั่ง ทั้งที่ในเวลานั้น นางเปยชานเพิ่งตั้งครรภ์ลูกคนที่สองได้หกเดือน เขาให้การกับตำรวจว่า เขาได้ใช้ผ้ารัดคอภรรยาจนเธอหยุดดิ้นรน จากนั้นเขาจึงได้ปล่อยมือออก นายเอริกที่ขณะนี้ได้สูญเสียสติสัมปชัญญะทั้งหมดที่มนุษย์คนหนึ่งพึงมี เขาได้หันไปหาลูกสาวของเขา และใช้วิธีเดียวกันในการสังหารลูกสาวของตัวเอง โดยบอกกับลูกสาวว่า ลูกตามแม่ไปก่อน แล้วพ่อจะตามไปอยู่ด้วย นายเอริกได้สารภาพอีกว่า หลังจากที่สังหารภรรยาและลูกสาวของตนเองแล้ว ตอนแรกเขาต้องการที่จะจบชีวิตตัวเอง โดยการกินยานอนหลับที่เตรียมไว้จำนวนหนึ่งร้อยเม็ด นอกจากนี้เขายังสืบค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เพื่อหาวิธีการปลิดชีวิตตัวเอง ให้ทรมานน้อยที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับรู้สึกกลัวและทำเช่นนั้นไม่ได้ หลังจากที่ครุ่นคิดด้วยความตึงเครียดและสับสน ในที่สุดนายเอริกจึงตัดสินใจ ที่จะเก็บศพภรรยาและลูกสาวไว้ จนกระทั่งรวมเป็นระยะเวลาเก้าวัน ต่อมาเมื่อเขาพยายามเผาศพทั้งสองคน เพื่อทำลายหลักฐาน แต่เปลวไฟก็ลุกลามเร็วเกินไป จนทำให้เป็นที่สนใจของเพื่อนบ้าน และแม้ว่านายเอริกจะสามารถดับไฟลงได้อย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายการกระทำของเขาก็ได้ถูกเปิดเผย พี่ชายของนางเปยชาน รู้สึกตกใจและเสียใจมาก ที่ได้เห็นทุกอย่างในที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง ในระหว่างการพิจารณาคดีของนายเอริกเตียว พี่ชายของนางเปยชาน ได้ให้การเป็นพยานในศาล โดยเขาได้กล่าวว่า น้องสาวของเขาเป็นคนจิตใจดี และไม่เคยทะเลาะกับใครโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม ทนายความของจำเลย ก็ได้อ่านคำให้การของนายเอริกเตียว โดยอ้างว่าในเช้าของวันเกิดเหตุนั้น นางเปยชานได้พูดจาเหยียดหยามเขาหลายอย่าง คำให้การของนายเอริกเตียว สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเคยบอกกับตำรวจก่อนหน้านี้ โดยระบุว่าความขัดแย้งหลักของพวกเขา มีสาเหตุมาจากปัญหาทางการเงินของครอบครัว เขายอมรับว่าภรรยาของเขามักจะล้อเลียนและวิพากษ์วิจารณ์เขา ด้วยคำพูดที่ส่อเสียดและหยามเกียรติ เขารู้สึกเสียใจมาก จนจำไม่ได้ว่าเธอได้ต่อว่าอะไรเขาอีกหรือไม่ นอกจากนี้ นายเอริกยังยืนกรานอย่างหนักแน่นว่า นางเปยชานเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์ร้ายมาก และคำพูดของเธอก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่ง เธอทำให้ความโกรธของเขาพุ่งขึ้นถึงขีดสุด จนกระทั่งขาดสติ และลงมือทำร้ายเธอกับลูกจนเสียชีวิต ในศาล นายกอร์ดอนพี่ชายของนางเปยชานได้กล่าวว่า เหตุฆาตกรรมนางเปยชานกับลูกสาว ได้เปลี่ยนชีวิตครอบครัวของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง พ่อแม่ของเขาซึ่งชรามากแล้ว ได้รับผลกระทบทางจิตใจ จนเกิดบาดแผลทางใจอย่างรุนแรง พวกเขามักจะร้องไห้ทุกครั้ง ที่เห็นเด็กๆเล่นด้วยกัน นายกอร์ดอนยังได้กล่าวอีกว่า แม่ถามเขาทุกวันว่าทำไมถึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ แต่เขาก็ไม่อาจหาเหตุผลมาตอบคำถามของแม่ได้ ในขณะที่ตำรวจและศาลได้พยายามแสวงหาความยุติธรรม ให้กับน้องสาวและหลานสาวของเขา นายกอร์ดอนได้เน้นย้ำว่า น้องสาวของเขาเป็นคนอ่อนโยนและจิตใจดี ไม่เคยทะเลาะกับใคร เธอเอาใจใส่นายเอริกเสมอ เมื่อทั้งคู่ออกไปกินอาหารนอกบ้าน เธอปฏิเสธแม้แต่จะสั่งกุ้ง เพราะรู้ว่าสามีของเธอแพ้อาหารนั้น นายกอร์ดอนยังจำได้ว่า หลังมื้ออาหาร เขาและน้องสาวมักจะไปเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าเป็นครั้งคราว ขณะที่เดินเล่น นางเปยชานได้พูดคุยเกี่ยวกับเสื้อผ้า ที่เธอต้องการจะซื้อให้กับลูกคนใหม่ ที่อยู่ในครรภ์ของเธอ ซึ่งเธอเฝ้ารอคอย วันที่ลูกจะลืมตาออกมาดูโลกอย่างใจจดใจจ่อ นายกอร์ดอนพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่า แม้แต่ตอนทะเลาะกับเขา น้องสาวของเขาก็จะก้าวไปข้างๆอย่างเงียบๆ และร้องไห้แทนที่จะตอบโต้ใดๆ ตามคำกล่าวของอัยการ นายเอริกเตียวผู้เป็นจำเลย เขามีหนี้สินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุ เขายังได้ยืมเงินจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สองล้านห้าแสน บาท จากนายกอร์ดอนพี่ชายของนางเปยชาน เนื่องจากนายกอร์ดอนเพิ่งขายอพาร์ตเมนต์ขนาด ห้า ห้องนอน เพื่อไปซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ขนาด สี่ ห้องนอน ทำให้เขาได้กำไร สองแสน ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ ห้า ล้านบาท โดยที่นายเอริกเป็นคนจัดการธุรกรรมให้แทน ดังนั้นนายเอริกและนายกอร์ดอนจึงค่อนข้างที่จะสนิทสนมกัน ในระหว่างการพิจารณาคดี อัยการได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุเป็นรายแรก เพื่อมาให้การเป็นพยาน ซึ่งพยานได้ให้รายละเอียดของสถานการณ์ ในขณะที่จำเลยถูกจับกุม พร้อมนำเสนอภาพวิดีโอ ที่แสดงขั้นตอนการจับกุมตัวนายเอริกอีกด้วย อัยการได้เปิดภาพวิดีโอสั้นๆรวมเจ็ดรายการ ซึ่งบันทึกภาพด้วยกล้องที่ติดตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจสี่นาย เพื่อให้มองเห็นสถานการณ์ในที่เกิดเหตุได้อย่างละเอียดทุกแง่มุม ในชั้นศาล ทนายความของจำเลยได้เน้นย้ำว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุฆาตกรรม นายเอริกเตียวมีน้ำหนักตัวมากกว่าปัจจุบัน โดยได้นำภาพถ่ายเปรียบเทียบของลักษณะในอดีตและปัจจุบันของนายเอริกมาแสดงเป็นหลักฐาน และยังได้กล่าวอีกว่า นายเอริกเตียวแสดงอาการทางจิตใจที่ไม่มั่นคง และขาดความเอาใจใส่ในการดูแลรักษาสุขภาพตนเอง โดยอ้างว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นในช่วงที่ผู้เป็นสามี ป่วยทางจิตและไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม อัยการได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างเหล่านี้ในทันที โดยกล่าวว่าเนื่องจากตลอด เก้า วันที่นายเอริกอาศัยอยู่กับทั้งสองศพ นายเอริกยังคงกิน ดื่ม ฟังเพลง ดูโทรทัศน์ได้ตามปกติ และยังโทรแจ้งโรงเรียนอนุบาลว่าลูกสาวของเขาไม่สบาย เพื่อขอลาหยุดเรียนอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวดี ดังนั้นกระบวนการคิดของฆาตกรจึงมีความชัดเจน และเขายังวางแผนเพื่อปกปิดอาชญากรรมของตนเอง แม้ว่าจะล้มเหลวก็ตาม ในระหว่างการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจ นายเอริกได้แสดงความเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า สำหรับการปลิดชีวิตลูกสาวของตนเอง แต่เขายืนกรานว่าเขาไม่รู้สึกสำนึกผิดที่ปลิดชีวิตของภรรยา ซึ่งสิ่งนี้ได้เน้นย้ำถึงความโหดร้ายทางอาชญากรรมของเขา กระบวนการไต่สวนคดีฆาตกรรมนี้ใช้เวลาหนึ่งปีเต็ม โดยเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนกรกฎาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่พิจารณาปัจจัยและหลักฐานต่างๆแล้ว ในที่สุดในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายคะแนนลาเมช หัวหน้าศาลสูง ได้ตัดสินให้นายเอริกเตียวกิมเฮง ได้รับโทษประหารชีวิต ในข้อหาฆาตกรรมคนในครอบครัวอย่างโหดร้ายถึงสองคน จำเลยได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสิน แต่ศาลได้ปฏิเสธ บางคนแย้งว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากทั้งคู่สามีภรรยา นายเอริกและนางเปยชาน ต่างก็ทรยศต่อครอบครัวของตนเอง จึงกล่าวได้ว่าการเป็นหนี้สินของนายเอริก ประกอบกับการนอกใจของนางเปยชานหลังแต่งงาน เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายนี้ รายงานข่าวได้ระบุว่า นายเอริกมีอาการซึมเศร้าหลายเดือนก่อนเกิดเหตุ จนทำให้เกิดความวิตกกังวล สิ้นหวัง และมีพฤติกรรมรุนแรง แต่ถึงกระนั้น เขาก็ตระหนักดีถึงการกระทำอันชั่วร้ายของตนเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาได้ให้ความเห็นว่า โศกนาฏกรรมของครอบครัวนายเอริกเตียวและนางเปยชาน เกิดจากพฤติกรรมการนอกใจ เนื่องจากทั้งคู่เคยนอกใจคู่สมรสเดิมมาก่อนหน้านี้ ในที่สุดจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือการนอกใจที่ย้อนกลับมาทำร้าย และทำลายชีวิตสมรสของพวกเขาทั้งคู่ ทิ้งให้เครือญาติต้องใช้ชีวิต อยู่กับความเจ็บปวดไปตลอดชีวิต คดีนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรม ที่สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ชาวสิงคโปร์มากที่สุด ในช่วง เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา การล่มสลายของครอบครัวนายเอริกเตียว ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของประเทศสิงคโปร์ ที่แม้จะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ต่ำมาก ขณะที่มีความเจริญและทันสมัยมาก แต่ความอ่อนแอของจิตใจคนบางคน ที่ยอมตกเป็นทาสของกิเลส โดยเฉพาะกามตัณหา ยังเป็นสาเหตุอันดับต้น ที่ทำให้พวกเขาต้องประสบปัญหา จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม และความสูญเสียต่างๆในชีวิต เช่นกรณีของนายเอริกและนางเปยชาน เราหวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดี โดยการตั้งมั่นในความไม่ประมาท บริหารจัดการชีวิตสมรสด้วยความซื่อสัตย์และความพอดี เพื่อความสุขของชีวิตครอบครัว และความมั่นคงทางการเงินอีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ